ตะลุยกินตะลุยเที่ยวไต้หวัน Ep สอง รอบนี้นะคะ ไปหลายที่เลยค่ะ คลิปยังมีอีก สอง ตอนนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคน ซึ่งเช้านี้นะคะ เราจะเริ่มไปแถววัดหลงชานกันก่อนค่ะ นั่งรถไฟสายสีน้ำเงินป่านหนานลาย โดยแพรจะใช้บัตร Easy Card นะคะ แตะเป็นค่าผ่านทางเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปรอรถไฟทางฝั่งติ่งผู่ค่ะ โดยเรานะคะจะนั่งรถไฟจากไทเป Main Station ไปที่วัดหลงชาน Temple แล้วพอขึ้นรถไฟไปถึงสถานีวัดหลงชานแล้วนะคะ เราก็เดินออกทางออกหนึ่งค่ะ เดินตรงออกมาเสร็จแล้วก็เลี้ยวขวา แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะเจอป้ายสีแดงค่ะ อันนี้เป็นร้านหมูกรอบที่คนไทยชอบเรียกกัน แต่จริงๆอ่ะเขาจะเป็นหมูทอดนะคะ หน้าตาก็จะเป็นหมูชุบแป้งทอดแบบนี้เลย โดยค่าตัวหมูทอดนะคะ จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ไต้หวันค่ะ แต่ว่ารอบนี้แพรมากัน ห้า คนเลยสั่งขนาด สามร้อย มานะคะ ซึ่งหมูทอดนะคะเขาจะเสิร์ฟมาคู่กับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวค่ะ เวลากินคู่กับขิงซอยนิดนึง แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ส่วนชามนี้นะคะ เป็นข้าวต้มหมูสับใส่เต้าหู้โรยหอมเจียวค่ะ กินคู่กับหมูทอดคือเข้ากันมากเลยค่ะ และอีกหนึ่งเมนูที่ชอบนะคะ ก็คือเนื้อล่องซี่โครงหมูค่ะ เนื้อนุ่มดีเลย แล้วพอทานเสร็จนะคะ เราก็เดินออกจากร้านเลี้ยวซ้ายเดินกลับไปที่วัดหลงชานค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหว้ขอพรกัน ที่วัดนี้จะไม่มีค่าเข้านะคะ สามารถเดินเข้ามาไหว้ขอพรได้เลย โดยแพรจะเริ่มไหว้เทพสามองค์ก่อนค่ะ จากนั้นเดินขึ้นไปไหว้ฟ้าดิน เสร็จแล้วก็หันหลังมาไหว้เจ้าแม่กวนอิม แล้วจากนั้นนะคะ เราก็เดินเข้ามาไหว้ขอพรจากเทพองค์ต่างๆค่ะ คือถ้าใครต้องการขอพรด้านไหนก็สามารถเดินเข้าไปไหว้ได้เลยนะคะและโซนที่ไหว้ขอพรเรื่องความรักนะคะ จะมีคนโยนติ้วเสี่ยงทายกันเยอะเลยค่ะ และหลังจากที่ไหว้เสร็จนะคะ เราก็เดินออกมาซื้อเครื่องรางกันต่อ ซึ่งที่หน้าร้านนะคะ จะมีใบบอกความหมายแล้วก็ตัวเลขรวมทั้งหน้าตาของเครื่องรางอยู่ค่ะ ที่สำคัญเขามีภาษาไทยด้วยนะคะ สามารถเดินอ่านได้เลย และพอเราจัดเครื่องรางมาเสร็จนะคะ เราก็แกะเครื่องรางออกค่ะ จากนั้นเอาไปทำพิธีไหว้ขอพรนะคะ เสร็จแล้วก็วนให้โดนควันธูปทั้งหมดสามรอบแล้วจากนั้นนะคะก็นำเครื่องรางไปฝากเพื่อนหรือนำไปใช้เองได้เลยค่ะ และหลังจากที่เดินออกจากวัดหลงชานนะคะ เราก็เลี้ยวขวาค่ะ เดินตรงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอร้านข้าวหมูพะโล้สับซึ่งที่ร้านนี้นะคะเขาจะมีใบเมนูค่ะ แล้วก็จะมีหน้าตาเมนู แล้วก็ชื่อแบบภาษาอังกฤษให้ด้วย สั่งได้ไม่ยากเลยค่ะ และที่ไต้หวันนะคะ จะมีเมนูข้าวหน้าหมูพะโล้สับแบบนี้เยอะมากค่ะ ดังนั้นในทริปนี้ก็จะมีการชิมหลายๆร้าน แล้วเอามาเปรียบเทียบกันนะคะโดยวันนี้นะคะแพรจะสั่งทั้งข้าวหน้าหมูพะโล้สับ ข้าวหน้าหมูพะโล้รวม แล้วก็หมูพะโล้แบบชิ้นมาด้วย ซึ่งแพรว่านะคะ ข้าวหน้าหมูพะโล้สับของร้านนี้รสชาติน้ำราดเขาจะแอบเค็มนิดนึงค่ะ แล้วเขาก็จะมีผักดองมาให้กินคู่กัน ส่วนนี้นะคะ เป็นหมูสามชั้นพะโล้เนื้อเปื่อยนุ่มดีเลยค่ะ แต่ถ้าชอบกินหลากหลายนะคะ แนะนำให้จัดข้าวหน้าพะโล้รวมเลย และแถววัดหลงชานะคะเขาจะมีร้านปลาหมึกย่างด้วยค่ะ มีทั้งแบบบดย่างทาซอสแบบนี้นะคะ ส่วนอีกแบบนึงจะเป็นแบบไม่บดค่ะ เขาจะเอาปลาหมึกทั้งตัวมานะคะ เอามาย่างเสร็จแล้วก็ทาซอส จะไม่มีการบดแบบบ้านเรานะคะ ซึ่งรอบนี้แพรสั่งทั้งแบบบดนะคะ แล้วก็แบบตัวเล็กค่ะ เขาก็จะย่างเสร็จแล้วก็จะทาซอส แล้วก็เอามาให้เราแบบนี้เลยนะคะและหลังจากที่ชิมนะคะ ส่วนตัวแพรจะชอบแบบบดมากกว่าค่ะ รู้สึกว่าซอสมันเข้าเนื้อกว่า แต่ถ้าชอบรสชาติปลาหมึกชัดๆนะคะ แนะนำให้กินแบบตัวเลย และใกล้ๆวัดหลงชานนะคะ จะมีตลาดกลางคืนค่ะ ชื่อหัวซี่ Night Market แต่รอบนี้เรามาตอนกลางวันค่ะ วันนี้แพรมากินกว้าเปาเป็นซาลาเปาไส้หมูพะโล้นะคะ เขาจะใช้เป็นหมูสามชั้นพะโล้ตุ๋นนุ่มๆ เอามายัดไส้ซาลาเปาแล้วก็ใส่ผักดองแบบนี้เลย ตัวแป้งนะคะคือนุ่มมาก ส่วนเนื้อหมูพะโล้นะคะ คือนุ่มเด้ง กัดเข้าไปนะคะ จะได้รสผักดอง แล้วก็มีถั่วลิสง รวมๆแพรว่าอร่อยดีเลยนะคะ จากนั้นเราก็กลับไปแถวๆหน้าวัดหลงชานไปที่ร้าน แปดสิบห้า องศา โดยร้านนี้นะคะจะมีทั้งเบเกอรี่ เค้ก ขนมปังค่ะ แล้วก็พวกชูครีมไดฟุกุ แล้วที่ร้านอะโดนัทอร่อยมาก เป็นโดนัทเคลือบน้ำตาลนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ห้ามพลาดก็คือชานมค่ะ กลิ่นชาคือเข้มข้นเลย สั่งแบบใส่ไข่มุกด้วยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะขึ้นรถไฟฟ้าค่ะ ไปลงที่ไทเป Main Station จากนั้นจะเปลี่ยนรถไฟไปนั่งสายสีแดงนะคะ เพื่อไปที่ตั้นสุย Old Street แต่ว่าขาไปนะคะ จะต้องนั่งรถไฟไปลงที่ อาร์ ยี่สิบสอง หรือสถานีเปยโถค่ะ เพื่อเปลี่ยนเส้นทางรถไฟก่อนนะคะ แต่ว่าขากลับไม่ต้องเปลี่ยนสามารถนั่งตรงกลับมาได้เลย และพอถึงที่สถานีเปยโถนะคะ เราก็เดินข้ามมาขึ้นทางฝั่งตรงข้ามค่ะ เพื่อนั่งต่อไปที่สถานีตั้นสุยนะคะในระหว่างทางเราจะเห็นทะเลด้วยนะคะ เพราะที่เนี่ยเขาจะมีทะเลด้วยค่ะ และตอนนี้เราก็ถึงตั้นสุยแล้ว ออกมาที่ทางออกหนึ่งได้เลย และพอเดินออกไปนะคะ เราก็จะเจอตั้นสุย Old Street ค่ะ ซึ่งมีร้านของกินเยอะมาก ซึ่งร้านแรกที่แพรจัดนะคะ ช่วงนี้อากาศกำลังเย็น แพรเลยจัดโอบันยากิมากินก่อนเลยหนึ่งชิ้น สั่งเป็นไส้ถั่วแดงมานะคะ รสชาติไม่หวานเกิน ไส้ถั่วเน้นๆเลยค่ะ แล้วพอกินเสร็จนะคะ ฝั่งตรงข้ามกันจะเป็นร้านไส้กรอกย่างค่ะ ของเจ้าเนี่ยเขาจะเป็นไส้กรอกไต้หวัน เอามาย่างนะคะ เอามาบ้างเสร็จแล้วก็ย่างหน้าบนเตาแบบนี้เลย ตัวไส้กรอกนะคะ คือดูฉ่ำมากค่ะ ทำมาจากหมูดำนะคะ แล้วเขาจะมีพริกวางให้หน้าร้าน สามารถเหยาะเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วพอจัดไส้กรอกเสร็จนะคะ เราก็เดินมาเจอร้านที่ขายซุปลูกชิ้นปลาค่ะ เขาก็จะเป็นลูกชิ้นปลานะคะ เอาไปลวก แล้วก็เอามาใส่กับน้ำซุป เติมน้ำมันงานิดนึง ซึ่งตัวลูกชิ้นปลาของเจ้านี้นะคะ จะออกนุ่มเนื้อแน่นนิดนึง แต่ไม่เด้งมากค่ะ สามารถเติมน้ำมันพริกลงไปเพิ่มได้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เดินมาจัดร้านนมอัลมอนด์ต่อ โดยร้านนี้เขาจะเป็นนมอัลมอนด์แบบจีนนะคะ จะมีกลิ่นค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ วันนี้แพรสั่งแบบเย็นมา ซึ่งบางคนพอกินแล้วอาจจะไม่ค่อยชอบกลิ่นเท่าไหร่ค่ะ เสร็จแล้วก็เราก็เดินมาจัดร้านทาร์ตไข่กันต่อ ทาร์ตไข่ร้านเนี้ยอร่อยมากทุกคน เนื้อเด้ง แป้งกรอบหอมสุดๆ อันนี้นะคะพอกัดเข้าไปคือฟินมาก โชว์เนื้อให้ดูเลย ซึ่งที่ตั้นสุยนะคะ พวกของฝากที่เป็นไข่เขาจะไม่ค่อยแพงค่ะ อย่างพวกไข่เค็มไต้หวันนะคะ ไข่เหล็ก ไข่สมุนไพร รวมทั้งไข่เค็มนกกระทาจัดกลับไปได้เลย แล้วจากนั้นนะคะ แพรก็เดินมาเจอร้านขนมแบบโบราณค่ะ มาเจอหน้าตาคล้ายกับกี่จ้าง เขาบอกว่าทำมาจากข้าว มีน้ำเชื่อมมาให้ราดนะคะ ตัวขนมคือนุ่มยืด แต่จะไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่ ส่วนตัวว่ากินแล้วจืดไปหน่อยค่ะ ไม่ค่อยชอบ ส่วนอันนี้ไม่ใช่ไดฟุกุนะคะ เป็นคล้ายๆเหมือนขนมกุ้ยช่าย สอดไส้หัวไชเท้า แล้วจากนั้นนะคะ แพรก็เดินมาเจอร้านตังเมกรอบค่ะ หน้าตาเขาจะคล้ายๆขนมไม้ที่ไทยเลย แต่ว่าจะสีขาวกว่านะคะ อันนี้กรอบอร่อยแต่หวานมากเลยค่ะทุกคน และข้างๆกันนะคะ จะเป็นร้านขายนูแกตค่ะ วันนี้แพรจัดเป็นแครกเกอร์ต้นหอมนะคะ ไส้นูแกตมา รวมๆก็อร่อยดีนะคะ กรอบมีความหนุบกินเพลินๆดีค่ะ หนึ่งห่อคือได้หลายชิ้นเลย แล้วเสร็จแล้วนะเราก็เดินตรงมามาที่ร้านโมจินมสดสูตรคุณยาย ที่ร้านนี้เขาจะมีเมนูภาษาอังกฤษด้วยนะคะ วันนี้ก็จัดมาลองสี่เมนูเลย ตัวแรกนะคะจะเป็นโมจินมสด ใส่มาในน้ำซุปน้ำตาลทรายแดง แล้วก็โรยถั่วแดงด้วยค่ะ แป้งโมจิคือนุ่มยืดมาก ส่วนซุปน้ำตาลทรายแดงจะหอมๆหวานๆนะคะ ส่วนชามนี้นะคะจะเป็นชานมไข่มุกร้อนค่ะ ใส่โมจินมสดมา แป้งโมจินุ่มยืด อร่อยมาก และที่นั่งทุกโต๊ะนะคะ จะมีเมนูติดอยู่ตรงกำแพงค่ะ พอพลิกอีกด้านนึงจะเจอวิธีการกินโมจิสดกับผงต่างๆนะคะ เขาก็จะสอนให้เอามาคลุกกัน เสร็จแล้วก็เอาตะเกียบนะคะ ตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้ วันนี้นะคะแพรสั่งมาทั้งแบบคลุกผงถั่วลิสงแล้วก็แบบงาดำเลย อร่อยทั้งสองแบบเลยค่ะ แล้วที่ร้านนะคะยังมีแบบคลุกผงอีกหลายตัวเลยค่ะ ใครมาก็ลองไปทานกันดูนะคะ และค่ะกลับไปสถานีนะคะ แพรไปเจอร้านขนมเขาควายมาค่ะ หน้าตาเขาจะเหมือนขนมปัง แต่เนื้อนะคะ จะคล้ายๆกับคุกกี้ มีความกรอบแล้วก็ร่วน ข้างในจะเป็นไส้นมสดแบบนี้เลยค่ะ ตัวแป้งเขาหอมดีนะคะ กินแล้วไม่ติดคอ ส่วนร้านต่อมานะคะ เป็นร้านข้าวโพดชุบแป้งทอด ที่ร้านจะมีข้าวโพดหลายไซส์เลยค่ะ มีทั้งแบบเต็มฝักครึ่งฝัก เขาก็จะเอาข้าวโพดไปชุบแป้งทอดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเลือกผงหนึ่งอย่างโดยวันนี้นะคะ แพรเลือกเป็นผงรสกระเทียมค่ะ ส่วนของน้องสาวเลือกเป็นผงสาหร่าย รวมๆคืออร่อยทั้งคู่ ตัวข้าวโพดเขารสชาติดีมากค่ะ มีความกรอบหวาน feel เหมือนข้าวโพดนมสดเลย เดินไปกินไปคือชิลมาก อร่อยมากค่ะ แนะนำเลยร้านนี้ห้ามพลาด แล้วร้านสุดท้ายของตั้นซุยนะคะ เราก็ไปแวะที่ร้านของทะเลทอดค่ะ ที่หน้าร้านเขาก็จะมีของทะเลให้เลือกหลายแบบเลย มีทั้งปูปลาไข่นะคะ แล้วก็พวกปลาหมึก วันนี้แพรจัดเป็นปูทอดกับเนื้อหมึกกระดองทอดมานะคะ ตัวปูคือกรอบดีไม่มีจุดไหนเหนียว ส่วนเนื้อหมึกกระดองนะคะ จะแน่นๆมีความนุ่มค่ะ หั่นมาเป็นชิ้นลูกเต๋ากินง่ายดี และพอช่วงค่ำนะคะ เราก็นั่งรถไฟสายสีแดงกลับไปที่ไทเป Main Station ค่ะ เสร็จแล้วเปลี่ยนสายเป็นรถไฟสายสีฟ้าแทน แล้วก็นั่งรถไฟต่อนะคะ ไปลงที่สถานีซีเหมินค่ะ ออกที่ทางออกหกเราก็จะไปเจอซีเหมินติง Walking Street ซึ่งตลาดนี้นะคะแพทจะไปทั้งหมดสองรอบค่ะ อันนี้เรามารอบค่ำเราก็จะมาแวะหาอะไรกินก่อน เราก็เดินเข้ามาในตลาดนะคะ สุดทางแล้วก็มาสั่งเมนูค่ะ ซึ่งร้านเนี้ยเขาก็จะมีพวกเมนูหอยทอด ก็จะใช้เป็นหอยนางรมทอดนะคะ แล้วก็พวกขนมผักกาด สามารถติ๊กใบเมนูสั่งได้เลยค่ะ และเมนูแรกที่เราชิมนะคะ จะเป็นหอยทอดค่ะ เขาจะราดซอสมาให้แล้วแบบนี้ ตัวแป้งจะออกหนึบนิดๆนะคะ ส่วนหอยคือสดใช้ได้ ส่วนข้าวผัดไข่นะคะ จะได้กลิ่นหอม แต่รสชาติจะไม่จัดมากค่ะ ส่วนชามนี้นะคะ เป็นข้าวหน้าหมูพะโล้สับค่ะ แพรว่ารสชาติกลมกล่อมกว่าเมื่อเช้า ส่วนอันนี้นะคะ เป็นซุปไข่ค่ะ จะเป็นซุปไข่มาแบบข้นๆ ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ กินคู่กับข้าวหน้าหมูพะโล้คือเข้ากันมาก และขากลับนะคะ แพรก็แวะเดินดูของอีกนิดหน่อยค่ะ ซึ่งร้านเสื้อเนี้ยที่ชื่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เสื้อเขาดูน่ารักดี นี่ก็เลยจัดกันมาหลายตัวเลยค่ะ และขากลับนะคะ เราก็นั่งรถไฟกลับที่พักเหมือนเดิม แต่พรุ่งนี้จะไปที่ไหนติดตามกันต่อที่ อี พี สาม เลยนะคะ